พวกคุณได้พบกันคือกาย Channel นะครับ นี่ของพับกระดาษนะครับ
แล้วเกมจริง
ดูครับคุณจักรนะ
เรามาทำอะไรนะ
อะ
ทำอะไรครับ
คุณจักร วิธีการพับก็คือนั่งลง แรกนี่ฉีกกระดาษเป็นสองท่อนนะจะประมาณ เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปแป๊บนึง เอาเลยนะครับกลับมาต่อผมตัดกระดาษไปแล้วนะ
มาแล้ว
อย่างแรกวิธีการพับก็คือ ไอ้เหี้ยส่องนี่ดิมึงจะส่องแต่กางเกงกูทำไมเอาเรื่องลง
ทำอะไรกันล่ะ
วิธีครับ
เดี๋ยวซูมให้ไม่ต้องวางไว้หรอกซูมได้
วิธีการพับก็คือ อย่างแรกพับอย่างนี้ก่อน พับอย่างนี้ก่อน พับไป
พี่แล้วมันจะออกมาเป็นยังไงอะ
ไม่ต้องพูดเลยช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตไม่ได้ช็อกโกแลต
ครับ แล้วเราพับเอ้ยอย่าเพิ่ง
กูฟ้องแม่กูแน่มึงว่ากู
แล้วพอพับอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับแล้วก็พับอีกครับหนึ่งครับ โอ้ยอย่า เว้ยผู้ท่านผู้ชมจะอยู่
ท่านผู้ชมดูอะไรอยู่เหรอคะ
อย่าโอ้ย พับนี้เสร็จแล้ว งั้นแล้วก็เอามือนะแตะเราต้องวัดนะครับว่ามันได้เท่านี้หรือเปล่าพับอย่างนี้ขึ้นไป ปุ๊บ ไอ้อย่าทำหน้ากูดิ
เดี๋ยวตัดออกให้ตัดได้
ต้องตัดเราให้เห็นไปแล้ว ได้ครับเราจะได้มาอย่างนี้ครับดูเด้อ
ตัดคลิปก่อน
เนี่ยเราจะได้อย่างนี้มาต่อใช่ไหมฮะ นะฮะ ที่ท่านกลับด้านนี้อีกครั้งหนึ่งฮะให้อย่าเพิ่งอย่าซูมเล่นดิ
ไม่รู้หรอก
แล้วท่านนี่ดึงนี่มาแล้วก็พับ แล้วเป็นรูปทรงอย่างนี้นะครับ พับแล้วก็พับนี่ครับ ครับจะเป็นอย่างนี้รูปทรงอย่างนี้ถูกต้อง และท่านมาอย่างนี้ เอ้ยไม่ใช่ฮะอย่างนี้ ไอ้นี่ไม่ใช่ดิเหี้ยเอ้ย แป๊บนะลืม ไม่ใช่ กูจะบ้าแล้วไอ้เหี้ยด้านนั้นก็ถูก พับอย่างนี้โอเค ด้านพับไงได้ให้มันเละๆไงก็ได้ครับแต่ขอให้มันเป็นรูปทรงอย่างเงี้ย โอ้ยเหี้ยเอ้ยพับยากเหลือเกิน
จะพับได้ไหม
ผิดด้าน ด้านนี้ก็ถูกแล้ว ไอ้มองไม่ดีนี่ ให้ท่านงอขึ้นไปตัดขึ้นไปอย่างนี้ คือไม่ต้องตัดคลิปนะ นี่แล้วก็อีกด้านนึงก็ต้องพับอย่างนี้ อ่ะมึงมองกล้องหน่อยดิ พับอย่างนี้นะครับ นี่นะพับ มันเป็นอย่างนี้รูปทรงอย่างนี้ครับ
ให้น้องแสดงอย่าบังค่ะ
ก็เป็นรูปทรงอย่างนี้แล้วผมมีกระดาษอีกอันนึง อีกนึงก็พับเหมือนเดิมอะครับ ถือ อีกนึงครับแล้วก็พับเหมือนเดิมอย่างแรกขั้น
ช่างมัน
ถ้าคนพับไม่ได้ขั้นตอนการแรกก็กลับไปเหมือนเดิมครับดูดิ ชุดตากล้องครับที่ซูมลงมา
เมฆลงมาข้างล่างปะมันมองมืด
รักเธอที่เคยสร้าง
ตากล้องครับช่วยขยับนิดนึงได้ไหมครับ
เป็นไงเป็นกัน
ขยับอะไร
ขยับกล้องมาหน่อย ฉันจะทำบี้อย่างนี้ครับ ใช่ไหมแล้วก็ เหมือนเดิมเอาง่ายๆจิ๊บๆนะฮะ
เราพับแค่2อันแล้วก็ตัดนะครับให้คุณเมฆเขาทำให้เสร็จ ทำให้เสร็จไปเลยตัดคลิปอะ
นี่ครับไม่ต้องตัดคลิปอยู่เนี่ย
ยัง
โอเคไม่ต้องตัดนะ แต่ท่านผู้ชมไม่พอใจครับ อีกครั้งหนึ่งครับ
ทำปืนได้เลย
ในพรานยังมี
อีกครั้งหนึ่งนี่ครับจะได้รูปทรงเหมือนเดิมครับ แล้วก็พับเหมือนเดิม แล้วก็เหมือนเดิม
อ้าวพี่แล้วเราจะพับกี่อันน่ะ
อันสองอันครับเราจะได้กงจักรที่ดีพอ
อ๋อค่ะ
และเหมาะสมและเอามาเล่นเจอได้อย่างเมามันครับ
เราจะมาตกแต่งเราจะตกแต่งไงก็ได้ใช่ไหมคะ
ตอนท้ายเราก็วิ่ง ตกแต่งหรือระบายสีตรงขอบๆก็ได้นะครับแต่เพิ่งตกแต่งแนะนำนะ
เราใส่มีดแหลมคมได้ไหมคะ
อุ้ยเหี้ยมึงตายพอดี
พูดเล่นค่ะ
เฮ้ยพูดคำหยาบอะ
รอบแล้วครับรายการนะเปิดกับทีมงาน
เขาพูดคำหยาบมาเยอะแล้วพี่ตากล้อง เขาเป็นเด็กอยู่
แล้วก็มา
แม่งเพิ่มทีละ100 กิก100 กิกเว้ย
อะไร
เนี่ยแม่งเพิ่มทีละ100 กิก
แล้วแม่ก็ไปเปิดดูดิถ้าเกิดฟิวลงเสร็จแล้วอ่ะ
800 โอ้โห
มาดูหน่อย
แม่ก็ไปเปิดดูได้สิ
เงียบก็เหมือนเดิมครับแล้วก็อีกอันนึงครับอีกอันนึงมา เงียบเอามาวางประกบกันทุกท่านเห็นไหมครับ
นี่
เห็น
เอ้ยมันมองไม่ค่อยชัดอะเอาสมมตินะเอาสองอันเนี้ยมาประกบกันและเอาเนี้ย พับหนึ่งทีเอานี้พับขึ้นอีก
มันบังแสงเดี๋ยวเขามองไม่เห็น
งั้นวางตรงนี้แล้วกันเอามา
เดี๋ยวซูมให้
เห็นยัง
เห็นแล้ว
แล้ววางเอานี้มาสองอันมาวางนี้และอันเนี้ยพับก่อนจึ๊บแล้วก็พับอีกทีนึงจึ๊บแล้วก็พับอีกทีนึงแล้วก็จึ๊บ เอาเหี้ยหลุด
ตรงนี้กงจักรง่ายๆเฮ้ยกงจักรใหญ่ไปไหนอะ
กงจักรใหญ่ทิ้งไปแล้ว
ทิ้งแม่ใหม่อะ
ไม่ได้ทิ้งนั่นมันเป็นไอ้นี่ของเวอร์ชันหลอกนะครับแล้วเข้ามาติดตามชมที่ไหนนะครับวงจักรใหญ่นะครับมันทำยากนะครับมันใช้กระดาษเยอะหลายหลายอันหลายกระดาษ
เฮ้ยนิ้วบังก็ขออภัยครับ
การพู
นี่ครับ ติดขัดตรงนั้นแหละ ได้ยังครับ
ยังค่ะ
นี่ครับ
เป็นอันเสร็จสิ้นครับ
อ้าวพี่แล้วพี่ทำเป็นได้ไง
อันเสร็จสิ้นครับ
ให้เปื้อนสอนครับ
ไม่ได้สอนครับไปดูในกระดานมา ไม่ใช่หรอกไปดูในที่พับมาเป็นกันเนี่ยสมุด
นี่
นี่ครับดูครับเสร็จแล้วถ้าผมจะร่อนให้ดูครับดูครับ เฮ้ยยูเจอ เก็บมาดิ
ไปแล้ว
จบ ผม
จบคลิปไว้เท่านี้
รายการนี้คือแป๊บนึงอย่าเพิ่งกดรายการนี้คือคุณเมฆทำนะครับบ๊ายบาย